ปีหนึ่งเราจะเห็นครั้งหนึ่งนะคะทุกคนที่นี่ เรามาถูกช่วงน้ำลดพอดีนะคะ ป๊าด เยอะมาก เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรเยอะมาก มันทำความสะอาดไม่ยาก แกะไม่ยากค่ะ ต้มแล้วก็แกะได้เลย รอชมเมนูเลย สดๆ แบบนี้เนาะ เนี่ยหอยนางรมอีกหนึ่งตัว ตัวแล้วค่ะ ป๊าด ดูดูดู ใหญ่มาก มีสองตัว เดี๋ยวนะคะ <laughs> ใช้ตีนช่วย นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะป้าสุ เฮ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ เย็นจัง มันก็นี่ทุกคน ตัวแบบนี้ รอชมแกะที่บ้านนะคะ แมงกะพรุนค่ะทุกคน มันจะมีบางตัวที่คันนะทุกคน ป๊าด ป๊าดเถอะค่ะแบบนี้ งามมาก ในซัมเมอร์หน้าร้อนที่สวีเดน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ